ห้าสี่สามสองสวัสดีค่ะ นี่ไม่ไหวจะเคลียร์เนี่ยเห็นไหมเห็นหน้าแบบอย่างนี้ไหมคือแบบว่าประเด็นคือ เราอยากจะบอกว่าวิงวอนนะคะรถที่ไม่ใช่เบนซ์หรือ บี เอ็ม คือที่ไม่ใช่แบบมีไฟ แอล อี ดี ติดอยู่หน้ารถแบบมากับรถอะไม่ใช่ แอล อี ดี แบบเบนซ์หรือ บี เอ็ม ที่แบบมันไม่แสบตาชาวบ้านอะอย่าติดได้ปะอีดอกสเลอสเลอมากแล้วคือนี่คืออะไรเนี่ยดูดิ นี่คืออะไรคือแบบ ให้ดูกระจกหน้าคือแบบเนี่ย มันแสบตาปะอีดอกแล้วคือยังไงรถนางก็สูงไง เออไม่มั่นใจว่าเป็นอารมณ์แบบ ซี อาร์ วี หรือ Fortuner หรือ Ford แบบ Ranger อะไรอย่างเงี้ย คือเนี่ยนี่คือเราว่ามันคือความเสลอนะเว้ยเออนี่อยากจะถ่ายเห็นทะเบียนมากคือแบบ ขับตามหลังมาแล้วเนี่ยแสบหน้าแสบตาไปหมดเนี่ยมองกระจกก็มองไม่ได้ดูดิคือแบบว่า นางมาแบบเวอร์แรงมากอะ แสบไปหมดเนี่ย ดูไฟนางจี้เข้าหน้านี่ขนาดเนี้ยต้องยังไงดีอะต้องลงไปบอกเพราะว่ามันพี่คะมันแสบตาหนูอะค่ะไฟรถพี่อะค่ะ โอ๊ย เนี่ยคืออะไร แสบตาแล้วต้องทำยังไงอะ ต้องต้องต้องปิดกระจกพับลงมาไหมน่าจะได้เราจะได้ไม่แสบตาหรือยังไงหรอ เสลอมากนะคะวิงวอนเถอะค่ะถ้าไม่อะไรที่มันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ นะ ไฟอ่ะดีๆไม่ใช่ไม่ต้องไปเปลี่ยนให้มันเสลอให้มัน แยงหูแยงตาอีดอกทอง รกมากคิดว่าเท่มากเหรอคะโอ้ยตายแล้วทำให้คนบนท้องถนนเขาเดือดร้อนสันขวานมากต่ำช้าสะทุนลองกองลำไยละมุดละเงาะมากเลยอ่ะ หงุดหงิดนะเจอคนแบบนี้รับไม่ได้ เดือดร้อนไม่หมดดูสิเนี่ยละส่องหน้าอยู่เนี่ยอีดอกส่องส่องเข้าไป แอล อี ดี เสลอบ้านนอกลาว คุณผู้ชมนี่ฉันมาอยู่บอลลูนมาอยู่ข้างหลังของนางได้แล้วนี่ไงนางเป็น Fortuner ป้ายแดงคันนี้เลย นี่ไงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เนี่ยหลักฐานคือนี่ไงไฟ แอล อี ดี ที่จี้รถชาวบ้านเขาเนี่ยเห็นไหม นี่ไงความเดือดร้อนความจันไรความชิบหาย พีคมากเดือดร้อนมากแสบตามากแล้วจะต้องทำยังไงคะบอกทีค่ะ